ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมาย เกม Vice Online Rov และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย เพจจริงต้องผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น เท่านั้น ปลอดภัยหายห่วง รวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปปล่อยเกมไว้ข้ามคืน แอป ugphone ล็อกอินได้ Google หรือว่า Face ใส่โค้ดนี้เข้าไป ท่านจะได้เพชร สามารถแลกวัน แล้วก็ เอ เอฟ เค ฟรี ดาวน์โหลดได้ Android iOS Windows Google Play ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่นเกม Vice Online นะครับ คลิปนี้อาจจะมีสาระนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาเกียนนะ คือคลิปนี้จะมาสอนวิธีการอ่าเลือกซื้อรหัส Vice Online นะครับ คือรหัส Vice Online มันจะมีแบบคล้ายๆ เชื่อมเฟซแล้วก็เชื่อมอีเมลใช่ไหมครับ คืออันนี้คือผมแนะนำนะ แล้วแต่คนนะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมซื้อ ไอ ดี เกมนะ ผมจะซื้อเลือกแบบเป็นอีเมลนะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นรหัสเฟซอะถ้าเฟซบิน รหัสเราก็จะบินหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ก็ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะทุกคน แต่ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมอะผมจะเลือกเป็นอีเมลนะ ถ้าเราเบื่อเราก็ขายได้ ได้ง่ายกว่านะ เพราะแบบคนจะเลือกซื้ออีเมลมากกว่าแบบเฟซนะ ทุกคนประมาณนี้เลย ต่อมานะก็อีเมลเราก็เปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะ เปลี่ยนแบบ อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะอันนี้คือเป็นอีเมลนะ อันนี้คืออีเมล วิธีเราเปลี่ยนนะอีเมลนะ เราก็กดไปที่ข้อมูลบุคคลนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ก็เป็นรหัสผ่านนะ เห็นปะเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านครับ แนะนำว่าเลือกแบบอีเมลแบบไกลๆก็พอนะ แบบอีเมลแบบว่างเปล่าแบบแบบสมัครไกลๆอ่ะ เขาอาจจะไม่ไม่เชื่อมเบอร์นะ แบบเป็นอีเมลโล่งๆเลย แค่เปลี่ยนรหัสผ่านก็ปลอดภัยและอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย วิธีเปลี่ยนอีเมลนะแล้ววิธีเลือกซื้อตัวซื้อยังไงให้คุ้มๆนะครับ ส่วนตัวผมนะ อันนี้คือส่วนตัวผมเลยก็คือ ผมจะดูรถครับ ดูรถเลยอย่างแรก รถที่ผมแนะนำนะ ถ้าแบบซื้อจริงๆนะ ก็คือ Lambo ครับ Lambo กับ Ducati เนี่ยสองคันเนี้ยคือกำลังดีเลย ถามว่า Lambo กับ Ducati อันไหนใช้งานได้จริง ผมเรียกว่าอ่า Lambo ใช้งานได้จริงมากกว่านะครับ เพราะมันขับง่าย แล้วก็ต้นดีกว่า Ducati นะครับ Ducati อ่ะมันได้ปลายครับ แบบไกลๆเนี่ยคือมันแรง แต่ Lambo อ่ะมันมันเอาไว้ขับแบบใช้งานได้จริงอ่ะวิ่งกล้องอะไรประมาณนี้ใช้งานได้จริงมากครับทุกคน แล้วก็เรื่องของแต่งนะ แล้วแต่คนชอบนะแต่งอะไรแบบนั้นเนี่ยคือผมชอบแบบ ขับแบบยังไงอะขับในเมืองอะเอาไว้ทำ quest นะครับผมก็เลยเลือกธงสี่นะประมาณนี้เลย อันนี้คือแบบความแรงต้นดีแล้วก็มันจะเลี้ยวไม่ดีนะ มันเลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แล้วแต่คนถนัดดีกว่านะประมาณนี้เลย เลือกแลมโบนะครับที่ดูนะรหัส เลือกเสื้อผ้าชุดนะครับก็แล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์นะ ถ้าเป็นผมนะผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เรื่องการแต่งกายเรื่องตัวอะไรมาเนี่ยทุกคนเรื่องการแต่งกายเนี่ยเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นชายหญิงอะเป็นตัวละครชายหญิง อันนี้คือแบบจริง ๆ จังๆเลย ตัวผู้ชายอะมันวิ่งเร็วกว่าตัวผู้หญิงนะครับทุกคนนะตอนนี้นะ ตัวผู้หญิงอะมันมันเสียเปรียบอะไร มันก็วิ่งช้านะวิ่งช้าเวลาแบบเราเนี่ยให้ดู วิ่งได้เห็นปะมันวิ่งจ๊อกกระจอกกระจอกกระจอกแบบเนี้ยถ้าเราหลบปุ๊บเนี่ยหลบกระสุนปุ๊บปุ๊บเนี่ยคือตัวผู้หญิงอ่ะต้องกระโดดหลบกระสุนนะคนดูเนี่ยเห็นปะคือมันจะเสียเปรียบวิ่งช้าเห็นปะกว่าจะวิ่งได้นะออกตัวโคตรนานเลยเวลาเราแอบตรงต้นไม้เราได้เปรียบหรือเปล่าวะตัวผู้หญิงหรือว่าเท่ากันวะเวลาเรายิงอ่ะเนี่ยดูนะทุกคนเดี๋ยวผมยิงให้ดู อ่าเขาอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย ตรงนี้คือโคตรโกงอ่ะมุมเนี้ยคือถ้าเราเห็นต้นไม้เนี่ยคือเราคลิกขวาเนี่ยไม่สาคนไม่สามารถยิงเราได้นะเว้ยเราหลบหลังต้นไม้อ่ะดูนะ เห็นปะอันนี้คือหลบหลังต้นไม้อ่ะเขาไม่สามารถยิงเราได้นะคนดูอันนี้เรื่องจริงนะอันเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้นะแนะนำว่าเอา อาร์ พี จี ยิงเลยยัดยัดไปเลยนะผมว่า ไอ ดี Lambo นะน่าจะสองร้อยบวกลบนะประมาณนี้นะ ไอ ดี นะ ไอ ดี แบบมือสองนะถามว่ามีกลุ่มไหมมีเยอะนะครับนี่เห็นปะกลุ่มกลุ่มเต็มเลยครับนี่กลุ่มมีตั้งสี่กลุ่มนะครับก็ดูได้ครับถามว่าเรื่องเงินเราซีเรียสหรือเปล่าสมมุติราคาแบบสองร้อยเงินประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น อันนี้เราก็ต้องไปฟาร์มเงินเองอ่ะทุกคนก็วิ่งกล้องอ่ะง่ายๆครับวิ่งกล้องผมก็มีคลิปให้ดูนะครับวิธีวิ่งกล้องนะครับก็ประมาณนี้เลยวิ่งกล้องเนี่ยรอบๆเมืองอ่ะทุกคนรอบหนึ่งก็ได้ สองสามหมื่นนะครับแล้วก็ทำภารกิจกลางจอก็จะได้อีกประมาณ หมื่นห้าพัน อะไรประมาณเนี้ยต่อมานะครับก็คือเรื่องปืนนะครับเรื่องปืนนะเรื่องปืนเรื่องปืนแนะนำว่า ไอ ดี ควรมี อาร์ พี จี นะ อาร์ พี จี แล้วก็ อูซี่ลูกซองประมาณเนี้ยอันนี้คือสามปืนที่แบบควรมีแนะนำเลย อาร์ พี จี อูซี่ แล้วก็ลูกซองคู่ลูกซองแฝดนะประมาณเนี้ยอันนี้คือแนะนำมากถ้ามีกล่องยาติดเยอะๆก็ยิ่งดีนะครับ ไอ ดี นะแต่มันไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่หรอกทุกคนเพราะมันซื้อได้เรื่อยๆเนาะเนี่ยกดซื้อได้เรื่อยๆนะครับ ถามว่าไอยาเยอะๆเนี่ยพี่เอามาจากไหนแบบซื้อเยอะๆเนี่ยเอามาจากไหนก็คือเปิดนะครับเปิดกล่องนะนี่เปิดกล่องอันนี้เอานะครับนี่เปิดกล่องเปิดกล่องเรื่อยๆนะครับยามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะประมาณนี้ทุกคนถามว่ารถกันกระสุนรถกัน อาร์ พี จี มันควรมีติดไอดีไหมก็ก็ควรนะเอาไว้แบบเกรียนๆเล่นกับเพื่อนนะครับถ้ามีเพื่อนเยอะก็ควรซื้อนะสี่ประตูอะไรประมาณเนี้ยไปกับเพื่อนไปยิงคนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าเราเป็นแบบสายฟรีหรือว่าไม่ค่อยมีเงินครับแนะนำว่าไปกับเพื่อนก็ได้ครับคงเพื่อนน่าจะมีแหละดูทรงอ่ะแล้วก็ติดรถเขาไปนะประมาณนี้เลยทุกคนถามว่าเรื่องเรือนี่สำคัญหรือเปล่าแล้วแต่คนนะแบบบางคนแบบไปแบบไปกับเพื่อนนั่งเรือยอชต์ไปเล่นกลางทะเลนะครับก็แล้วแต่เพื่อนนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้แบบไปเที่ยวไงกลางทะเลอ่ะไม่รู้ไปกับใครครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ไปกับใครอ่ะไม่รู้จะซื้อมาทำไมเนาะก็เลยแบบไม่ได้ซื้อนะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะเครื่องบินถามว่าจำเป็นหรือเปล่าก็ผมไม่ค่อยได้ขับนะครับเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินผมไม่ได้ขับผมเลยไม่ได้ซื้อนะผมไม่ได้ค่อยขับนะประมาณนี้เลยเรื่องรถก็หลักๆเลยครับแต่ Lambo นะครับประมาณนี้เลย แต่รถคันนี้เอาไว้แบบแอคสาวไงไปรับสาวแบบเนี้ยรับรับสาวสามที่นั่งอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับก็เอาไว้แบบตอนนั้นคิดยังไงซื้อมาไม่รู้ทุกคนเห็นแบบคนดูบอกว่าอยากให้รีวิวมั่งนะครับก็เลยซื้อมาไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะราคาแพงด้วยประเด็นน่ะทุกคนน่าจะมีประมาณนี้ทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปสนุกสนุกต่อนะครับกดไลค์กันเยอะๆนะแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าให้ผมทำคลิปอะไรต่อนะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆ
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเด เอาเดยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดเนี้ยเดสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดเธอมี